สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Dragon TV ครับและผมจุงเรืองศักดิ์นะครับสำหรับวันนี้ครับสโมสรราชบุรีมิตรผล FC นะครับเดินทางมาถึงที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับที่โรงเรียนวัดเขาสมอคอนนะฮะแห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับสโมสรราชบุรีมิตรผล FC นะครับร่วมกับบริษัทบ้านปูจำกัดนะฮะมาจัดกิจกรรมครับคลินิกนะฮะฟุตบอลครับเพื่อที่จะให้น้องๆนะครับห่างไกลจากยาเสพติดนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาร่างกายนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ไม่ได้หาง่ายๆนะครับเพราะว่าทางบ้านปูเนี่ย รวบรวมนะครับบรรดาเด็กแถวๆนี้นะฮะจะเป็นเด็กทางเทศบาลของตำบลท่าวุ้งนะครับมามีหลากหลายรุ่นนะครับมันจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะฮะที่จะมาเรียนนะครับกับนักฟุตบอลอาชีพ ซึ่งก็คือนักฟุตบอลของสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ของเรานั่นเองนะครับและตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะฮะไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดนะครับแล้วก็ถ่ายกิจกรรมต่างๆนะฮะเข้าไปชมมาเลยครับ
บอลนะครับ ราชบุรีมิตรผล แล้วก็ขอสวัสดีคุณเป๊ปหมอโอท่านกำนันเข่งนะครับ แล้วก็ พี่ๆน้องๆของพวกเรานะครับ โดยเฉพาะ แถบนี้จะเรียกว่าลูก แถบนี้จะเรียกว่าน้องนะครับ เพราะอันนี้โตแล้วอันนี้ เรียกว่าลูก
บ้านปูเราเข้ามาในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ทั้งฟื้นฟูแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาต่อนะคะ เรามา 3 ปีแล้วเราร่วมงานกับทางชุมชนทุกๆชุมชนนะคะที่มาร่วมในวันนี้หมู่ 1 2 3 แล้วยังมีจากที่อื่นเพิ่มขึ้นมานะคะหมู่บ้านใกล้เคียงที่สนใจมาเข้าร่วมกิจกรรมคลินิกฟุตบอลในวันนี้
Things of football.
เขามาวันนี้เพื่อที่จะช่วยน้องๆนะคะ ให้มีทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลที่ดีขึ้นค่ะ
นี่แหละนะครับ ไม่เห็นหน้าอายเลย อายทำไมคนเยอะแยะนะครับ นามสกุลอะไรครับ
เฟอร์นันเดส
เฮนรี่เฟอร์รารี่ไอ้บ้าใครเนี่ย ไม่ใช่นะครับเฮนรี่เฟอร์นันเดสถูกแล้วกี่ประตูรู้ไหม โอ้สูงสุดใครตอบสอง ออกไปแป๊บนึงออกไปแป๊บนึง วิดพื้นหน่อย <laughs> เท่าไหร่ครับ
26
ถูกไหมครับพี่ออสครับ
26 ประตู เรียกเจ้าตัวออกมาเลยดีกว่า
ครับ
ใช่ปะสถิติสูงสุดของไทยพรีเมียร์ลีกตั้งแต่มีมา
ถูกต้องนะครับ 26 ประตู
26 ประตูตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
มีของเล็กๆน้อยๆไหมครับ
แยกเลยครับแยกตามฐานเลยครับใครอยากไปทางไหนไปเลยครับ ใครจะอยู่กับพี่เดินมานี่เลยครับ ไม่ต้องแยกกันไม่ต้องแยกกันได้ทุกคนเนาะ ได้ตังค์ ใครจะอยู่กับพี่มานี่เลยครับ
ไปที่ไหนสาวรักสาวหลงนะครับ พูดไทยได้นะครับมิเชลพูดไทยได้พูดไทยได้ใช่ไหม
สำหรับกิจกรรม ฟุตบอลคลินิกในครั้งนี้นะคะที่ได้รับความกรุณาจากทีมราชบุรีมิตรผลนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมการพัฒนาเยาวชนในบ้านเขาสมอคอนนะคะหมู่ 1 2 3 ที่ อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะคะทำไมถึงเป็นที่นี่คือบ้านปูเราเนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือใน3ชุมชนนี้มาตั้งแต่ปลายปี 2554 นะคะตั้งแต่ตอนหลังน้ำท่วมใหญ่นะคะและหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ได้ทำทั้งเรื่องของการฟื้นฟูสภาพชุมชน การส่งเสริมการพัฒนาเรื่องของอาชีพนะคะเช่นการปลูกข้าวสินเหล็กอินทรีย์นะคะแล้วก็การปลูกมะนาวนอกฤดูการปลูกชะอมโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะพัฒนาให้คุณภาพชีวิตของที่นี่ดีขึ้นมีความยั่งยืนนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในการส่งเสริมเรื่องเยาวชนนะคะให้ห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มีน้องหลายคนสนใจในเรื่องของฟุตบอลค่ะเราก็เลยอยากจะให้น้องๆได้มีโอกาสได้สัมผัสกับทักษะฟุตบอลระดับมืออาชีพก็เป็นความตั้งใจของเราที่จะทำให้เด็กได้เกิดประกายความรู้สึกที่ดีๆในใจเพื่อจะได้พัฒนาตัวเองต่อไป
แล้ววันนี้เด็กๆมาเยอะไงครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะดีใจที่น้องๆจะได้มีโอกาสนะคะแล้วก็น้องๆให้ความสนใจนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ชาวชุมชนเองก็อยากจะเห็นนะคะที่ว่าเด็กๆของเราเนี่ยใส่ใจในเรื่องของกีฬาเรื่องดนตรีเรื่องอะไรที่เป็นทักษะชีวิต เพื่อเขาจะได้เติบโตไปอย่างมั่นคงแข็งแรง
โดยในทีมงานนะครับของบ้านปู จริงๆแล้วในบ้านปูเข้ามาดูแลเราตั้งแต่สมัย น้ำท่วมปี 54 แล้วก็ได้ดูแลกันต่อเนื่องมา แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ทางบริษัทบ้านปูเนี่ยได้เห็นว่า กิจกรรมนะครับคลินิกฟุตบอลเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กไทยเนี่ยชอบฟุตบอล ดังนั้นในเมื่อมีโอกาสทางบ้านปูก็เลยได้ร่วมปรึกษาหารือกัน แล้วก็ได้คุยกันถึงเรื่องการจัดกิจกรรมนะครับ ซึ่ง ผมเองนะครับก็มองเห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยเป็นการเสริมสร้างทักษะให้กับเด็กที่จะโตไปในข้างหน้าเนี่ยนะครับให้เขามีทักษะการเล่นฟุตบอลที่ดี ซึ่ง ผมเองเนี่ยยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งที่บ้านปูมีแนวความคิดในการส่งเสริมกีฬา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางบ้านปูได้ นำสโมสรราชบุรีมิตรผล ซึ่งเป็นสโมสรชั้นนำซึ่งได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกของประเทศไทยมาเป็น ทีมงานในการที่จะสอนทักษะนะครับ ก็ต้อง บอกว่าผมยินดีแทนเด็กรุ่นน้องๆรุ่นลูกๆเป็นอย่างมากครับ บ้านปูนี้เป็นบริษัทที่เข้ามาดูแลเราตลอด 3 ปีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น การสร้างสิ่งที่ดีๆและเปรียบเสมือนผู้มีบุญคุณกับพี่น้องชาวเขาสมอคอนนะครับก็ได้เสริมสร้างโอกาสในหลายๆอย่างให้กับ ชุมชนนี้นะครับและในการที่นำสโมสร ราชบุรีมิตรผลมาเนี่ยต้องขอบอกว่าผมต้องขอขอบคุณนะครับเพราะว่าการที่ทางสโมสรเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรีมาจังหวัดลพบุรีนี่ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับซึ่งทราบเบื้องต้นว่าออกมากันแต่เช้ามืดนะครับซึ่งก็ เห็นใจนะครับที่ท่านได้เสียสละเวลาแล้วก็การนอนในรถเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่สบายนะครับยอมลำบากมาเพื่อที่จะ มาสอน ทักษะเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆตัวเล็กๆซึ่งต้องขอขอบคุณในน้ำใจอันดีของทางสโมสรเป็นอย่างสูงครับผม
อ้อยสดคั้นน้ำ เคี่ยวจนได้น้ำตาล กากอ้อยหมักกับกากน้ำตาล ใช้เลี้ยงวัวได้เนื้อได้นม หั่นสับอบเป็นไม้ไม่รบกวนป่า กากตะกอนคั่วจนแห้งได้ปุ๋ยใส่ผัก กากน้ำตาลหมักยีสต์กลั่นเป็นน้ำมัน เศษผงที่เหลือใส่เตาเผาออกมาเป็นไฟฟ้า สุดท้ายขี้เถ้าโรยหน้าดินเพื่อรุ่นต่อไป ไม่ว่าอ้อยจะเป็นอะไร เราทำให้เป็นจริงได้ กลุ่มMITRPHOL
ก้าวสู่มิติใหม่แห่งเกษตรกรรม พุ่งทะยานให้สุดแรง ไปกับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L Special ใหม่ ด้วยพลังเกียร์ Synchro Shuttle เดินหน้าถอยหลังเต็มกำลังโดยไม่ต้องหยุดรถ คล่องตัวลุยงานเต็มประสิทธิภาพ แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L Special ชีวิตขับเคลื่อนเต็มกำลังคูโบต้าที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย
คุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับอีกฐานหนึ่งนะฮะเป็นฐานของอาจารย์โอ๊ตนะครับ หมวกตำรวจเข้ามาสวัสดีครับ
ครับ มันสีดำครับ ไม่เป็นไรครับ
อ๋อมีหมวกเฉยๆด้วยพี่
ครับ
หรือว่าตอนนี้เห็นข่าวว่าไปฝึกตำรวจด้วย
ครับผมอบรมครับอบรม
ครับ อบรมนะฮะ
ครับ
เป็นยศพันอะไรแล้วครับ
ของเขาเป็นหมู่ครับ
เป็นหมู่นะครับอ๋อมีกลุ่มไหมครับนอกจากหมู่
ครับ กลุ่ม คนตลกมาพอดีเมื่อวานเพิ่งฝังไปคน
ว้าย บอกนิดนึงครับพี่เมื่อกี้เห็นสอนอยู่สนุกสนานเลยครับมีการโมมีการจับมีอะไร
ครับ ครับ ครับ
ฐานนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
จริงๆแล้วฐานนี้เป็นเกี่ยวกับการเลี้ยงครับการเลี้ยงการฝึก
อ้าว
control ฟุตบอลแต่ว่าเมื่อกี้ให้น้องเขา
อืม
ได้ relax อะไรนิดๆหน่อยๆเพราะว่า
ครับ
ก็คือจะไปอัดเขาเต็มๆเลยก็ไม่ได้ก็ให้เขาได้มี
อืม
relax ให้เขาได้ฝึก การทำงานเป็นกลุ่มเล่นเกมอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็ประยุกต์ไปเรื่อยๆ
ครับ อืม ครับฐานนี้มีใครบ้างครับนอกจากพี่โอ๊ต
ครับ มีนี่ครับศิลาครับมีเอกลักษณ์ครับมีชุติพลครับผม
ศิลานะครับมีพี่เอกลักษณ์ ครับผมโอ้
ครับแล้วก็มีน้องๆเนี่ยครับ20ชีวิต
ครับน่ารักนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตแจมด้วยนะพี่
ครับ ได้เลยครับได้เลยยินดีครับยินดี
ครับผมฐานต่อไปเดี๋ยวผมครับผมโอเคขอบคุณมากพี่โอ๊ตขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับ
โอเคยังไงพี่ โอ้ เลี้ยงครับเลี้ยงครับ เลี้ยงเท่าไหร่พี่ต้องเลี้ยงเท่าไหร่
เลี้ยงแล้วแต่ครับ
ครับครับครับ ทำไมอะ โอ้ โห เอาบอลมาคืน นี่ครับผมอยู่กับ กองหลังเราอีกคนหนึ่งนะครับที่ในช่วง pre-season นะครับทำผลงานได้ดีนะฮะแล้วก็หลายคนที่ได้ดูเทปสัมภาษณ์นะครับเป็นคนที่พูดเก่งมาก คำถามเพียบ
ยังไงครับ
คำถามเพียบ แบบคำถามแบบโอ้โหมันได้ตอบได้แบบโอ้โหเป็นชั่วโมงอ่ะเขาเก่งมากในการตัดคำตอบครับเหลือเพียงแค่ประมาณ2 นาที3 นาที สุดยอดจริงนะครับแสดงว่าเป็นคนพูดเก่งมากๆสวัสดีครับเต้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราเดินทางมาที่ลพบุรีมาทำอะไร
มาสอนบอลให้กับเยาวชน น้องๆเหล่านี้ครับก็
ครับผม
เปิดโอกาสให้น้องๆได้มีโอกาสใกล้ชิดกับนักเตะที่เขาชอบด้วยอะไรด้วย
ครับ จริงๆแล้วนะผมคาดหวังแล้วว่าจะตอบสั้นๆอันนี้ตอบยาวครับผม
โดนแซวไปเมื่อกี้ตอนแรกว่าจะ
ว่าจะตบ
โอเคเราเปิดคลินิกฟุตบอลฐานนี้ครับฐานนี้เต้ดูอยู่กับใครครับ
เดียวอยู่ ดูกับมีพี่วุฒิ
พี่วุฒิครับพี่ชุมพลนะฮะ
ชุมพลบัวงามครับแล้วก็
ครับผม
พี่เอ
พี่เออดิศักดิ์
ศักดิ์แล้วก็พี่ณรัตนะ
พี่รัตนเพชรอภรณ์นะครับพี่ณนั่นเองนะฮะฐานนี้เป็นฐานเกี่ยวกับอะไรครับ
เพชรอาภรณ์ครับ ครับผม เป็นการรับส่งฟุตบอลครับ
รับส่งฟุตบอล
เบื้องต้นการแปรบอลการจับบอลการ
อ๋อ
ส่งบอลด้วยส่วนต่างๆของร่างกายครับ
ครับผมส่วนต่างร่างกายถามไว้หนึ่งว่า ใช้แขนได้ไหมไม่ได้แน่นอน
ได้แต่แฮนด์บอลใช้ได้ครับแต่แฮนด์บอล
ขอโทษด้วยไปดีกว่า แขนใช้ได้แต่แฮนด์บอล
ใช้ได้ครับ
ส่วนไหนบ้างของท่อนบนของร่างกายที่สามารถใช้ได้แล้วมันไม่ฝ่าว
ใช้ได้ทุกอย่างยกเว้นแขนเอาง่าย
แขนต้องนับแต่ตรงไหนอ่ะสมมติแขนอันนี้อย่าไปนับเป็นแขนเลยนับว่าเป็นแง่งขิงดีกว่ามันสั้น เอาของเต้ดีกว่าของเต้ดีกว่าของเต้ดีกว่า
ๆอันนี้ ก็นี่ตั้งแต่นี่ลงมาก็ ใช้ได้หมด
อ๋อตั้งแต่นี้ลงมาไหล่นี่ได้ไหมนี่ได้ไหม
ไอ้ตรงนี้เหรอ
ครับ
ตรงนี้ต้องแล้วแต่กรรมการครับ
อ๋อขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของอาจารย์อีกทีนึง
ขึ้นอยู่กับ ท่าทางเราด้วยใช่
ว่าเขาจะให้ไม่ให้
ว่าเราจะทำได้เนียนแค่ไหน
บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกเราจะเอาไหล่แหละแต่มันไปโดนนิดนึง
อืม อืม ถ้ามันเนียนก็
ก็พอได้นะครับผมอ๋ออ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าฐานนี้การรับส่งเป็นยังไงนะครับ
พอได้ ครับ
ไปดูครับขอบคุณครับพี่
ครับผม
ครับ ฐานนี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่กับพี่ใหญ่กับเกงกินะครับ ให้เกงไม่เอาดีกว่า <laughs> ให้พี่ใหญ่อธิบายดีกว่าฐานนี้คืออะไรพี่
ก็คือ จะสอนฟุตบอลพื้นฐานแหละแต่เราจะมีเกมให้พวกเขาเล่นด้วยเพื่อผ่อนคลาย
ครับผม ครับ
เวลาเขาเหนื่อยให้เขาเล่นแบบผ่อนคลายเล่นเกม
ครับ
แล้วก็มีรางวัลให้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆแล้วฐานที่สอนอะไร
ก็คือทักษะเบื้องต้นของฟุตบอลแหละครับ
ครับฐานนี้
แล้วก็มีเกมให้เขาเล่นด้วย
คือน้องๆฐานนี้จะเป็นผู้หญิงหมดเลย
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะแล้วผู้หญิงเขาจะ เรื่องทักษะฟุตบอลเขายังไม่มีพื้นฐานเราก็เลยสอดแทรกพวกเกมพวกอะไรให้เขาสนุกสนานไปด้วย
ไม่มี
ให้เขา enjoy กับพวกฟุตบอล
มาเกมอะไรพี่ผมพร้อมแล้ว
ก็คือให้
ฟิตเลย
สีส้มเนี่ยสีส้มนะ
สีส้มนะครับสีส้มสีส้ม
วิ่งตามจับ
ครับ
พวกหลักสีนี่
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว
มาบ้าแบกแขนมาบ้าแบกแขนมาบ้าแบกแขน
ยังเลย
ใครโดนแตะปุ๊บ ให้ยืนนิ่งๆห้ามกระดุกกระดิก
แล้วคนแรกก็
ภายในเวลา3 นาทีถ้าแตะได้หมดปุ๊บสีส้มชนะแต่ถ้าครบ3 นาที
ให้ยังไม่
ยังแตะไม่ครบสี หลักสีชนะ ใครแพ้โดนทำโทษ
อ๋อโอเคเดี๋ยว
มา
มาสีส้มเรามารวมก่อน
ผัดกะเพราผัดกะเพราหมูกรอบ
โอ้โห ทีเด็ดเลยคากาวะเรา
น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา น้ำมาป้าป๋ากินหมด หมด หมด น้ำหมดฮัลโหลครับ สั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับ น้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
ความมันมันจะเริ่มขึ้นนะต่อจากนี้ไป
คู่แรกไม่เห็นจับเลยครับเมื่อกี้
โอ้โห อากาศที่นี่ดีนะครับไปก็มีหมอกด้วยนะครับ
ขยับได้ด้วยใช่ไหมครับสรุปแล้วเนี่ยผมนึกว่ายืนอยู่เฉยๆนะครับ
แล้วเรามาดูการแก้เกมของโค้ชทั้งสองฝั่งอเล็กซิสซานเชสครับเตะเคียวไหม ไปแล้วหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
โอ้โหแต่เดินตามอยู่5 คนพี่
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว จริงจริงก็เข้าไปแล้ว
โอ้โห ลูกละร้อยนะครับ
เนม่าครับเนม่าวิ่งไปแปะ
ตรงกลาง5 คนข้างหน้า3 คน
โอ้ยฟังพี่เขาเถอะพี่เขาไม่อยู่แล้ว
ตรงกลางข้างหลัง5 คนตรงกลาง5 คนข้างหน้า3 คน
คุณผู้ชมครับคลินิกฟุตบอลของเรานะครับในวันนี้ครับปิดลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เหมือนตรงประตูฟุตบอลตรงนั้นมี แพ็คน้ำหรือเปล่านะตรงนั้นน่ะลองช่วยกันดูสิครับ
เดินทางกันออกจากจังหวัดราชบุรีมานะครับตั้งแต่
ใช่ครับลูกเอากลับมาเลยลูกถ้ามันเหลือเดี๋ยวเรามาดื่มน้ำ
ประมาณตี 4:30 ครับ ถึงประมาณ 7-8 โมงนะฮะเช้านะฮะตอนนี้ก็ประมาณบ่าย
ด้วยกัน
3 โมงแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราต้อง
ตรงไหนน้ำที่ยังไม่ได้เปิดนะคะตรงไหนเป็นขยะช่วยกันเก็บนิดนึง
เดินทางกลับนะครับ เพื่อไปเก็บตัวนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมนะฮะที่จะสู้ศึกในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก
น่ารักมากลูกช่วยกันเนาะ อ่ะตอนนี้เก็บขยะที่อยู่ด้านในเลยอุ้ยพาเพื่อน
2015 ต่อไปนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ถุงดำอยู่มุมนู้นลูกไปจัดการลูกเร็วมา
น้องๆก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับกับการเรียนในแต่ละฐานนะครับมีความสนุกสนานอย่างเต็มที่นะฮะว่าจะเป็นเกมที่ผมลงไปเล่นด้วยนะครับหรือว่าบางเกมที่ผมไม่ได้ลงไปเล่นด้วยนะฮะ
ช่วยกัน จัดการก่อนเลยเร็ว ช่วยกันดูลูก วันนี้นะคะพวกเรา
แต่จากการที่ดูแล้วนะครับ
เยาวชนบ้านเขาสมครได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานนะคะ
แต่ละเกมนะครับ พี่ๆนะฮะก็พยายามสอดแทรกความรู้นะครับเพราะว่าอยากให้น้องๆนะครับ
น่ะอุ้ยถุงดำอยู่มุมนู้นนะลูกไป
ได้เกี่ยวกับทักษะความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับไปอย่างเต็มที่นั่นเองนะฮะพร้อมกับเราได้มีโอกาสนะครับเดินทางไปที่ศูนย์อนามัยแห่งนี้นะครับเพราะว่าที่
ใส่ถุงดำเลยนะคะ ช่วยกันลูกทำบริเวณให้สะอาด ขอบคุณมากครับวางตรงนี้เลยครับ
นี่นะครับที่
แล้วยังไงเด็กสุวัฒนบดินทร์มารวมอยู่ที่เต็นท์นี้นะคะ
ณวัดเขาสมอคอนแห่งนี้นะครับที่อำเภอสมอคอนนะฮะ ในเมื่อปี 54นะครับเกิดภัยพิบัตินะครับน้ำท่วมขึ้นนะฮะทำให้ มีหลาย ๆ ฝ่ายเข้ามาร่วมมือ
มีไหมอะ
ร่วมใจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือที่นี่นะครับทำให้เกิดเห็นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจที่ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนในช่วงบ่ายครับก็มีการแข่งลงทีมของน้องๆนะครับมันมากๆครับมันจะเป็นน้องในแต่ละอายุนะฮะมีเด็กผู้หญิงเล่นด้วยนะครับน่ารักมากๆแล้วก็มีนักฟุตบอลของเรานะครับที่ลงมาใน2 quarter นะครับพร้อมกับสิ่งดีๆครับที่ทางสโมสรมอบให้กับทางเทศบาลวัดเขาสมอคอนแห่งนี้นะฮะว่าจะเป็นเสื้อนะครับเป็นอุปกรณ์กีฬาอย่างลูกฟุตบอลนะครับเพื่อมอบให้กับน้องๆนะครับในเทศบาลแห่งนี้นะครับได้ใช้ต่อไปนั่นเองนะครับ
เก็บหมดไหมคะขยะนั่นน่ะฝั่งโน้นโหยังเห็นตรงกลองอ่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ
เด็กๆใครช่วยยกกลองกลับมาตรง
บริษัทบ้านปูมหาชนจำกัดนะครับที่เชิญพวกเรามาในวันนี้นะครับจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นนะฮะ
กองอำนวยการนิดนึงลูก
อย่าลืมติดตามนะครับกับรายการ
แล้วใครเอาเก้าอี้ไปนั่งมุมนั้นช่วยยกกลับมาหน่อยครับ
The Dragon TV นะครับในเทปหน้า จะเป็นอะไรติดตามได้วันนี้ไปลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วยกันลูก